นี่แน่ เอาเลย อ้อ อยู่บ้านด้วยกันสนุกสนุกทุกวันที่ช่อง Workpoint
หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ นิมนต์ช่วยด้วย
ยี่สิบแปด กรกฎาคมอุดมฤกษ์นภาเบิกเฉิดฉายประกายแสง วันพระราชสมภพบรรจบจแรง แสงดาวแข่งขับขานสรานรม เทิดพระนามราชันขวัญทวยราช ไทยทั้งชาติชูเชิดประเสริฐสม ขอพระทรงธำรงรัฐมนัสนิยม น้อมบังคมไทยหมายถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือ